สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงครับ จากร้านบันเทิงซาวด์นะครับหยุดกันไปหลายมื้อหลายเว็นครับบ่ได้พบพ้อกันนะครับเพราะว่าสิเป็นทางหน้าเฟซหรือว่าสิเป็นทาง YouTube เนาะนะครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีสุหมองสุบอลนะครับ หยุดไปหลายมื้อนะครับมันไป งานเวทีเครื่องเสียงครับ ไปงานเวทีเครื่องเสียง ไปงานปั่นไฟน้ำพร้อมนะครับ สวัสดีบ่าวออฟ ยาไทยนะครับ มาผู้แหลกแหกมันนะครับ ทักทายแล้วก็นมัสการพระอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กับการไลฟ์สดจากร้านบันเทิงซาวด์นะครับ ช่วงนี้มีสินค้าเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ สินค้าเข้ามาบ่หลาย นะครับ เป็นช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องป้องปายบ้านเฮาเนาะนะครับ งานบุญ บุญบั้งไฟหลายหม่องบ่อนก็ผ่านไป บัดที่นี่ก็ลงไฮ่ลงนา ขอฟ้าขอฝนแล้วก็ลงไฮ่ลงนา ผู้มีไฮ่มีนา ผู้ขาบ่มีไฮ่มีนาก็หากินนำเคียงเสียงไปซั่นละเนาะหากินข้าวบ้านเจ้าภาพหม่องหั้นหม่องนี้นะครับ มีงานมีการนะครับ มีบุญมีงานมีการงานน้อยงานใหญ่งานไก่งานกาขุดน้ำบ่อกอศาลาครับโทรหาเด้อนะครับบันเทิงซาวด์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองแล้วก็ห้าห้าครับ มาแล้วกับพาพี่น้องชมสินค้าสากลนอละนาย อ่ามื้อนี้นะครับมีสินค้านะครับบ่ว่าสิเป็น ตัวนี้นะครับ อันพี่น้องผู้ใด ใช้ไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าหลาย ตั้งแต่แปดโคมสิบสองโคมยี่สิบโคมขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ครับ อ่าเป็นยี่ห้อโค้ดนะครับ ยี่ห้อโค้ด นะครับ เขาเอื้นตัว อิหยังไรเฮ้ย ดิมเมอร์บ่หรือหยังเนาะ ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ เป็นตัวอ่าสัญญาณ เป็นตัวกันสัญญาณตกบ่หรือหยังนี่แหละครับ ของไฟฟ้าเนาะนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ ไฟฟ้าหลายโคมนะครับเสียไฟฟ้าเสถียรขึ้น นะครับ ขายอยู่เทียแค่ พันเดียวนะครับ หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเองนะครับสำหรับ ท่านใดต้องการเอาไปใช้นะครับ สามารถแคปหน้าจอทักทายแล้วก็ส่งเข้ามาสอบถามได้นะครับ กับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ของยี่ห้อโค้ดนะครับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ดี เอ็ม เอ็กซ์ Signal นะครับ มีทั้งหมด Line in นะครับ Line in หนึ่งเอาเอาหนึ่งเอาสองเอาสามเอาสี่เอาห้ามีหาเอานะครับสำหรับพี่น้องที่เอาไปใส่นะครับสำหรับท่านใดที่จะไปใช้สำหรับ เวที ที่ใช้ไฟเยอะๆนะครับ ตัวนี้ควรจะมีใช้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่แค่ หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาเด้อนะครับ ในเรื่องเล่าของเครื่องเสียงมือสองนะครับ วันนี้จะพาชมเฉพาะเครื่องเสียงมือสองอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สิพาเบิ่งแค่ ของที่ได้เข้ามาใหม่เนาะนะครับ ตัวนี้เป็น แอมป์ เอส เอ อี ครับ เป็น แอมป์ เอส เอ อี เป็น แอมป์ Switching Class D นะครับ Switching Class D เด้นะครับ แบบดีเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ แปดพันสองร้อย ครับ แปดพันสองร้อย นะครับ กับช่วง low season บุย <laughs> มีหอด low season ว่าเป็นหนาท่องเที่ยวนะครับ ตัวนี้ขายอยู่อ่า แปดพันสองร้อย นะครับ ขายถูกๆเลยนะครับ ถูกๆ แต่ว่าเป็นแอมที่แรงแล้วก็ใช้งานดีนะครับสำหรับ เอส เอ อี พี เอ็ก เอ็ม สิบ นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามแล้วก็ทักแชทเข้ามานะครับ สวัสดีป๋าแก่นยางวาทศิลป์ด้วย พ่อใหญ่เถิงนะครับ พ่อใหญ่เถิง ไอ้พ่อใหญ่เถิง <laughs> พ่อใหญ่เถิงทางอ่าย่างศรีสุราษฎร์นะครับ แล้วก็สวัสดีบ่าวอาร์ตี้นะครับบ่าวยักษ์อาสาธิตทองจันทร์นะครับ สาธิตทองจันทร์ วันนี้ไปล่องไปล่ำทางในสาธิต <laughs> สวัสดีอาจารย์มิวสิกซาวแอนด์ไลท์ภาพยนตร์เครื่องเสียงด้วยนะครับผมอ่าตัวนี้ขายอยู่ที่ แปดพันสองร้อยด้วยนะครับ เป็นของ เอส เอ อี พี เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สามารถขับเบียด channel ละสองได้สบายๆนะครับ ไปผู้เดียวยกผู้เดียวได้สบายเลยเด้นะครับสำหรับ เอส เอ อี นะครับ ถัดมาก็สิเป็นวอล์กครับ เป็นแอมที่คนถามหานะครับ ตอนไม่มีก็ถามหาเยอะนะครับ ตอนมีก็ <laughs> มิดจีรี <laughs> เอ้าสำหรับแอมตัวนี้นะครับแอมวอล์กนะครับแอมวอล์กโอ้ขึ้นหนักเหรอวะว่าจะยกมือเดียว เอ้าไปเบิ้งข้างหน้าชัดๆ ตัวนี้เป็นแอมวอล์กสิบห้านะครับ เป็นวอล์ก วี สิบห้า นะครับวอล์ก วี สิบห้า ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ สวัสดีอาจารย์รุษซาวยโสนะครับ สวัสดีตีมิวสิกนะซอสวัสดีป๋าโยสายบันเทิงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวอล์กนะครับ เป็นวอล์กสิบห้านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับวอล์กสิบห้าใช้งานปกตินะครับ ขับเบียดช่องละสองละสามได้สบายๆนะครับ หลายคนอาจจะเห็นที่สายันเศร้าเพิ่นใส่เนาะนะครับสำหรับวอล์กสิบห้านะครับวอล์กสิบห้าตัวนี้ใส่ดีนะครับใส่ดีอยู่นะครับ เป็นแอมเครื่องเดิมๆบางๆเบาๆ แต่ความแรงสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ นี่ตัวเล็กเช็คจัดนะครับสำหรับแอมตัวนี้ ผู้ใดอยากได้ก็ทักแชทเข้ามานะครับ หรือว่าสลับเก็บกิ่งเข้ามานะครับ ศูนย์แปดห้า นะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสอง แล้วก็ ห้าห้า นะครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสอง แล้วก็ ห้าห้า นะครับสำหรับพี่น้องปองปายเมียรักแฟนเพลง ชาวมหาสารคาม หรือว่าหม่องยุคไก่เคียงนะครับ สนใจอยากได้วอกไปใส่นะครับอ่ากะทักเข้ามานะครับนั่งร้านเวทีนั่งร้านเวทีมีหลายนะครับ อาจารย์เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับนั่งร้านเวทีก็มีนะครับ เวทีก็มีไม้อัดก็มีนะครับอ่าหลายอย่างหลายแนวนะครับสำหรับอ่า ไอเครื่องนะครับ หรือว่าสิเป็นเวทีช่วงนี้นะครับอ่าตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ก็มาลองดูนะครับ ข้างหลังมันไม่ยังอื่นใดเด้สกปรกนะครับ เป็นฝุ่นจังหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวจริงสภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Modify แอม Modify ตัวนี้นะครับ อ่าใส่สำหรับขับเสียงกลางนะครับสับเสียงกลางหรือว่าขับเบียดในระบบเล็กๆน้อยๆได้นะครับอ่าสำหรับพี่น้องปองไปผู้เอาไปใส่การใช้งานนะครับ ในราคาแค่ สี่หมื่น โอ้ สี่หมื่น มันนะราคา สี่พันสองร้อย บาทนะครับ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีอาจารย์พีรพงศ์ฝนตกบ่ครับบ่ตกนะครับทางพี่โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาเอาหลายนะครับฮ้อนเอาหลายสวัสดีตักซาวพลานไซด้วยนะครับ เครื่องเสียงดังดีพลาตะซาวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เอาไปหามาเวียโทรไปจ้างเล่านะครับ เครื่องเสียงดังดีนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปย่องกันอยู่ทางบ้านน้องหอยเอ่อโนนคูนสีเกียรติพุ่นละเนาะนะครับ พี่น้องเศร้าสร้างย่างซุ่มหน่อยนะครับม่วนกรุบเลยทีเดียวเชียว อันควันไว้นั่นขึ้นมาไหม <laughs> ควันไว้กับหัวหน้าเคียงเนี่ยไปกับหางเคียงเมื่อวานนี่ขึ้นมาไป <laughs> บ่าวตีบ่าวใดเนี่ยล่ะบักแจ๊กเข้าไป โอ้ยนายหลายโอ้พ่อผู้สาวผู้งามทางบุญเนาะนะครับ สวัสดีอาจารย์วัชราหอมหวนด้วยนะครับ อาจารย์ทางเอ่อมมสนะครับ อันมาเหมาอันนี้อาจารย์ เห็นแต่ลูกน้องจะมามือใดก็ได้ <laughs> อ่ะนะครับอ่า Modify พี เอ็กซ์ เอส พันนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ สี่พันสองร้อย นะครับ ไปขับมอนิเตอร์ครับ เสียงกลางก็ดีดีนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแอมนะครับพาพี่น้องเบิ้งแอมก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวจะพาส้มนะครับ เบิ้งแอมนะครับ แอมตัวนี้นะครับเป็น เอ เจ เป็น switching นะครับ class D นะครับ เอ เจ แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับข้างละแปดร้อยวัตต์นะครับข้างละแปดร้อยวัตต์นะครับแปดร้อยวัตต์อ่าตัวนี้ครับกลางครับเบียดได้น้ำพร้อมนะครับสำหรับอ่าพี่น้องป้องไปผู้อ่าระบบบ่ใหญ่นะครับเอาไปใส่คาราโอเกะไปในงานเปิดเพลงต่างๆนะครับ ในราคาแค่ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจกับมาเบิงอยู่ที่ร้านบันเทิงซาวด์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนี่แหละนะครับบันเทิงซาวด์บันเทาเซิงมหาสารคามอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านแวงนางนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่สนใจในเรื่องราวของเครื่องเสียงนะครับ อยากอัปเกรดหรือว่าอยากอ่าอยากอัปเกรดอยากเพิ่ม อยากเฮ็ดสเปคใหม่ให้มันดังดีกว่าเก่าก็ได้นะครับไอ้มาแกะนี่ให้เบิ่งเนี่ยบัดนี้สิพาพี่น้องเบิ่งอ่าดอก พี อาร์ นะครับ พี อาร์ พี อาร์ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ พี่น้องสามารถที่จะเอามือสองมาแลกได้เนี่ยคือจังสโลแกนเห็นไหมถึงแล้วบันเทิงถูกทุกอย่าง ถูกสุอย่างสุแนว <laughs> บันเทิงแพ้อยู่อย่างเดียวไม่ถูกก็คือ เมียถูกที่สุด อ้าวตัวนี้นะครับ เป็น พี อาร์ นะครับเป็นดอก พี อาร์ พันสองร้อย วัตต์แม่เหล็กหนึ่งก้อน แม่เหล็กก้อนเดียว หนายี่สิบห้ามิลนะครับไว้สี่นิ้ว นะครับตัวนี้เป็นอดอก พี อาร์ อย่างดีเป็นของใหม่นะครับแรงอึดทนกับ พี อาร์ พันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ตอนนี้ราคาอยู่ลดลงมานะครับเป็น สองพันหกร้อย บาทนะครับ สองพันหกร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับ สองพันหกร้อย บาทพี่น้องสามารถที่จะเอาของมือสองบ่ว่าสิเป็น อี คิว บ่ว่าสิเป็นคอร์ดบ่ว่าสิเป็นดอกลำโพงเป็นตู้เอามาแลกมาเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับดอก พี อาร์ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กเอ่อ ยี่สิบห้ามิลนะครับแม่เหล็กยี่สิบห้ามิลนะครับอ่ามีใส่ตู้ไว้ให้ฟังเมืองน้ำพร้อมนะครับสำหรับท่านใดที่จะมาลองมาเทสกะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านบันเทิงซาวนี่แหละเราลงไว้เยอะนะครับกว่าอ่าบ่แม่นสิเกือบร้อยดอกพุ่นบ่นะครับสำหรับ พี อาร์ พุ่นน่ะกวางเจ้งเพ่งอยู่พุ่น นี่นะครับ พี อาร์ หมดเลยนะครับจากนี้ อีกยุดไตพีก็มีนะครับสำหรับดอก พี อาร์ เนาะนะครับอ่าพี่น้องผู้สนใจก็เข้ามาเบิ่งนะครับเข้ามาชมได้บ่ว่าสิเป็นอ่ารุ่นสี่สิบมิลก็มีบ่ว่าสิเป็นรุ่นยี่สิบห้ามิลนะครับ ตัวนี้เป็น ตูดกีบแล้วก็ อ่าผ้าผ่าเป็นผ่าย่างนะ เป็นไว้ซีนิ้วนะครับไว้ซีนิ้วอย่างดี ปลายทางบ่ได้เก็บนะครับบ่ได้เก็บปลายทางเด้อนะครับสำหรับพี่น้องบ้านเฮานะครับอ่าผู้ใดอยากได้ก็โอนเข้ามานะครับช่วงนี้โจรก็หลายขนาดข่อยขายของอยู่ซุมื้อมันยังมาตั๋วที่ข่อยโอนเงินเสยอยู่ <laughs> อ่าสวัสดีครับผมโทรจากอำนาจนะครับพะนะวะอำนาจจังได๋จึงสิเว้าไทยเนาะมึงก็เว้าลาวก่อนได้ไหมเสียกูเสียก็ได้ นะครับ อ่า พยายาม ไปหัดเว้าลาวนะครับอันแนะนำเด้อโจรเด้อไปเว้าลาวให้มันเป็นนะครับก่อนสิตั๋วก็ มันต้องเว้าให้เป็นก่อนนะครับ บ่แม่นว่าสิไปเว้าเว้าไทยนี่ แต่ว่าหั้งว่าอยู่อำนาจนี่บ่ได้นะครับ <laughs> สิโทรมาแต่ไสก็พยายามเว้าลาวซะก่อนนะครับไปหัดเว้าลาวให้มันถ่องก่อนนะครับ โอ้ยสิตั๋วคนก็ตั๋วให้มันเป็นก่อนนั้นถ้าอยากเรียนวิชาโจรให้ทักมานะครับโทรมาเดี๋ยวสิสอนนะครับอ่าโอนถ้าจะเรียนวิชาโจรก็โอนมาค่าครูสัก สักพันห้านะครับโอนมาค่าครูพันห้านะครับเดี๋ยวสิสอนวิชาโจรให้นะครับคันอยากเป็นโจรนี่ดีก็ได้นะครับ อ่าติดต่อเข้ามากันแล้วกันนะครับโอ้ยอ้ายผมอยากเป็นโจรว่าสิ ก็ผมลงทะเบียนเรียนแนวสันโอนมาพร้อมพันห้านะครับเดี๋ยวสิสอนวิชาโจรให้เด้อนะครับผู้ใดอยากได้ก็ได้ เอานะครับตัวนี้ <laughs> สอนโจรตัวนี้อ่าขายอยู่ดอกละ สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับลดจาก สองพันเจ็ดร้อย เหลือ สองพันหกร้อย นะครับช่วงนี้โลซีซั่นราคาถูกราคาดีนะครับกับดอก พี อาร์ นะครับหมองอื่นบ่ฮู้เขาเอาลดบ่แต่ว่าอยู่นี่ค่อยลดนะครับ เอส เอ สิบสอง นิ้วราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนั่งร้านก่อนกันแล้วกันนะครับเบิ่งมือสองที่แล้วว่าสิพาเบิ่งแต่มือสองเด้นะครับปัดไปไปมากๆกับพาเบิ่งไปทั่วนั่นละเนาะนะครับบ่ได้พ้อกันโดนกับร้านบันเทิงซาวด์นะครับอ่าตู้เทอร์โบเทอร์โบ บี ที เอส สวยๆงามๆนะครับเป็นของใหม่ บี ที เอส มือสองอ่าไม่มีมือสองนะครับมีของใหม่อยู่ที่ใบละ สองพันห้าร้อย บาทครับ ของใหม่ด้วยครับ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับเป็นของใหม่นะครับเป็นตู้เปล่าจากโรงงานมือหนึ่งนะครับตัวนี้ เสียงดังดีนะครับเสียงดังดีงานดีงานสวยไม้แท้นะครับสวัสดีเบาเสียสุริยันด้วยนะครับ สวัสดีวงดนตรีพระรามศิลป์นะครับสุหมองสุบอนนะครับพี่น้องป้องไป นะครับมีรักแฟนเพลงเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ตู้ บี ที เอส นะครับอยากได้ตู้เทอร์โบนี่นะครับเป็นงาน ไม้แท้แล้วก็ขอบเหล็กยิงสีระเบิดอย่างสวยงาน ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ใบละ สองพันห้าร้อย บาทผู้ใดอยากได้ก็มาเอาผู้ใดว่าถือก็มาซื้อ นะครับผู้ใดอยากเส้นก็มาเส้น <laughs> นั่งร้านนะครับช่วงนี้นั่งร้านมีหลายนะครับนั่งร้านมาตรฐาน นะครับนั่งร้านมาตรฐานมีเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้เหลืออยู่สามสิบกว่าชุดนะครับสามสิบกว่าชุดนะครับในเรื่องราวของเอ่อ นั่งร้านนะครับชุดหนึ่งแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับหรือว่าคันพี่น้องเอาหลายเอาหลายก็ลดให้ได้นะครับนั่งร้านสวยๆเลยนะครับนั่งร้านนั่งร้านนั่งร้านสำหรับเวทีนะครับนั่งร้านก่อสร้างก็มีนะครับนั่งร้านก่อสร้างกับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทก็มีนะครับมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับสำหรับ นั่งร้านนะครับนั่งร้านอีกอยู่ฝั่งหนึ่งก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพี่น้องป้องปายนะครับอยากได้นั่งร้านเด้อนะครับมาเบิ่งเอานะครับอยู่ร้านบันเทิงซาวด์นี่แหละอยู่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมีเสียงกลางสิบสองไหมมีครับผมเสียงกลางสิบสองมีเด้อนะครับมี สิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งไหมสิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งใบละ สองพัน โอ้ใบละแปดร้อยเก้าสิบบาท แปดร้อยโอ้ยแปดร้อยเก้าสิบบ่ละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองคูณหนึ่งสวยๆนะครับมาเบิ่งเอาทางนี้นะครับพามาเบิ่งทางนี้ใช่ล่ะนี่นะครับ อ่าเป็นตู้สองคูณหนึ่งนะครับทรงของอ่าแบบวิทยานะครับ ตัวนี้ขายอยู่ใบละ เก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับเป็นไม้แท้ ขอบเหล็กอย่างดีนะครับตะแกรงเหล็กยางงามเลยนะครับไม่บ่มีแตกมีบวม นะครับไม่บ่มีแตกมีบวมตัวนี้ขายอยู่แปดโอ้ขายอยู่เก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาท มักอยู่อันว่าเส้นพะนะ วาวซาวหน้าสมัย โอ้ยกะเส้นกะเส้นอยู่ล่ะเนาะปัญหายามเก็บนี่ติมันเป็นตะพ้อกันบ่ล่ะครูบา Power มือสอง สิบแปด นิ้วข้างละใบมีไหม มีครับอาจารย์โกมลนะครับ อาจารย์โกมลโพกโคกโพนะครับ เดี๋ยวสิอ่าพาเบิ้งอีกรอบนึงก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องเล่าของอ่า power เนาะนะครับมาที่นี่ตู้นะครับใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเป็นตู้สิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งนะครับสิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งหรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้อยากเอามาแลกมาเทิร์นก็เอาเข้ามานะครับอยู่ร้านบันเทิงซาวด์นี่แหละนะครับ เรารับแลกรับเทิร์นนะครับสำหรับเครื่องเสียงมือสองทุกชนิดนะครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แล้วแต่นะครับอาจารย์เอาตัวนี้มาใส่แหลมเนี่ยไปเอาแหลมมันอันนั้นมาใส่อัน เอ็น พี อี มาใส่วันที่นี่พาเบิงพาเบิงไปทั่วดินะครับ เพราะว่ามันช่วงนี้ของอยากห่างๆอย่างน้อยนะครับ ซุ่มซื้อไว้กับว่าได้เข้ามาอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นแหลกแหลกอ่า สาม ยู นะครับ สาม ยู สิบเก้า นิ้วนะครับไอ้ตลับเมตรมาวัดเบิ่งไง สาม ยู สิบเก้า นิ้ว ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเอ๊ะตัวนี้เขาขายไปวะจำบ่ได้เลยบาทว่าวันนี้วัดวัดนี้บ่ต้องวัดเอาฝามันเออจักนิ้วอ่ะสิบเก้านะครับสิบเก้านิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเพาอ่าใส่ power มาตินได้ ใส่ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง ได้นะครับ ใส่ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง ได้นะครับ ดูเมเจอร์สองคูณหนึ่งห่วยเมเจอร์ข่อยบ่มีเด้อ <laughs> ตู้เมเจอร์บ่มีนะครับสองคูณหนึ่งอ่าสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีอาจารย์ธนงศักดิ์นะครับ สวัสดีอาจารย์สกลไกรด้วยนะครับ มีฮอนสองคูณสองบ่ครับฮอนสองคูณสองบ่มีนะครับเบาวาวสาวเจ้าได้ของเบาเจ้าสิไปเอาของหนักบ่บัดนี้เบาวาวตัวนี้นะครับขายอยู่ที่พันเท่าไหร่กันกันพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพันเก้าร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเองนะครับ เป็นอ่าแหลกสองฝานะครับของ พี อาร์ เค อย่างดีเลยนะครับผมอย่างนอกมือแรงอุ่นนี่เอานะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ ห้าห้า นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาตินตอนนี้ก็ยังแรงอย่างแรงแรงแรงเลยทีเดียวเชียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนนี้ สี่หนึ่งสาม เหลืออยู่ สิบ แท่นนะครับ แล้วก็มีคาปาสีทองนะครับ คาปาสีทองอ่าเหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่สามแท่นนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้แอมไปขับตู้ สี่คูณสี่ หรือว่าอยากไปได้ไปขับในเรื่องเล่าของเครื่องเสียงนะครับ ปุ่นบังไฟ หรือว่างานหน่อยงานใหญ่นะครับอ่าตัวนี้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ตัวนี้ผ่านการทดสอบแล้วก็ทดลองนะครับ ดังหน้าเฟซของบันเทิงซาวนี่แหละนะครับ ผมลงไว้แล้วนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่สนใจในเรื่องเล่าของเอ่อมาตินนะครับมาตินมาตินบ่ว่าสิเป็นสีทองบ่ว่าสิเป็น สี่ หนึ่งสาม นะครับเป็นคาปลาสองสั้น นะครับ ตัวนี้แรงนะครับ สามารถขับเบียด channel ละสองได้อย่างสบายๆแบบยาวๆจบงานได้เลย นะครับ ปัที่นี้สำหรับผู้สนใจนะครับ เกี่ยวกับตู้ นะครับบ่ว่าสิเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ เป็นตู้ พี เอส บ่ว่าสิเป็นตู้ อาร์ ซี เอฟ นะครับ เป็นตู้ตะแกรงปั๊มอย่างดีนะครับ ตะแกรงเหล็กตะแกรงปั๊มด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ จากค่ายของ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ กับของร้านบันเทิงซาวนี่แหละเนาะนะครับ หรือว่าตู้เป็นตู้ บี วี ตู้ บี ที เอส ตู้เทอร์โบ บี ที เอส จังซี่นะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นของใหม่ สองพันห้าร้อย บาทแค่นั้นเอง นะครับ พี่น้องเอามาแลกมาเทิร์นได้นะครับ เอามาแลกมาเทิร์น นะครับ กับสินค้าใหม่นะครับ เป็นตู้ใหม่ บ่ว่าสิเป็นแอมเป็นหยังก็ตามตั้งนะครับ เอามาแลกมาเทิร์นได้หมดนะครับ สวัสดีอาจารย์วายุ สวัสดีอาจารย์มนตรีเสียฟิล์มด้วยนะครับ มาเอาเด้อขอต่อร้อยขายหมดก่อนดิ นะครับสำหรับเสียฟิล์มเนาะนะครับ <laughs> เอา นะครับ หลายอย่างหลายแนวเดี๋ยว ฝากติดตามเรื่อยๆเนี่ยก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวมีสินค้าเข้ามาใหม่ๆอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องชมแล้วก็ฝากติดตามทั้งหน้าเฟซนะครับ ของร้านบันเทิงซาวด์นะครับ ของ อ่ามือสองช่วงนี้กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับดอกตัวนี้นะครับ เป็นดอก พี อาร์ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ อ่าตูดจีบแล้วก็ เป็นแม่เหล็กยี่สิบห้ามิลนะครับ ขายอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาท นะครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับวอย สี่นิ้วอย่างดีเลยนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับซื้อเงินสดก็ได้ หรือว่าเอามาแลกมาเปลี่ยนได้หมดนะครับอยู่นี่นะครับ ที่ร้านขายจริงส่งจริงนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังแพ็คส่งนะครับสำหรับลูกค้าทางไกลนะครับ ผู้ใดอยากได้ในเรื่องเล่าของบ่ว่าสิเป็นตู้หรือว่าสิเป็นสินค้าต่างๆนะครับกะสั่งเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าหังบ่มีปลายทางเด้อนะครับ เพราะว่า เคยเจ็บแล้วเราจะไม่ยอมเจ็บอีกบู๊ย ดอกลำโพงสิบแปดนิ้วก็มีนะครับ ดอก อ่าหลายรุ่นหลายแบบนะครับ เขามาเบิ่งเอากันแล้วกันนะครับสำหรับผู้ใดอยู่ใกล้ นะครับ ตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้ อันนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับ ขอบเหล็กเป็นตู้สึนามินะครับ ตู้สึนามิเป็นไม้อัด แท้แล้วก็ขอบเหล็กนะครับ ขายอยู่แค่ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ มีทั้งหมดสี่ใบ นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้มาเบิ่งเอานะครับ มาซื้อมาเบิ่งเอา ตัวนี้ใช้งานอีกได้หลายปีนะครับ ใช้งานดีใช้งานทนนะครับสำหรับตู้ นะครับผมเทอร์โบมือสองราคาเท่าไหร่เทอร์โบมือสองตอนนี้บ่มีครับอาจารย์ครับ ตู้เทอร์โบใหม่เทอร์โบใหม่ ใบละเทอร์โบพะนะไปทางสีเกียรติมาหมด เทอร์โบไม้ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จากค่าย บี ที เอส นี่แหละนะครับ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ ตอนนี้มีสินค้าพร้อมส่งอยู่ในสต็อกประมาณ ประมาณ สามสิบ ใบนะครับ ที่เหลือตอนนี้อยู่ สามสิบ ใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เบส ตู้เสียงกลางนะครับ พี่น้องสามารถที่จะเข้ามารับชมได้นะครับ หรือว่าเขาเอาสินค้ามาแลกมาเปลี่ยนได้นะครับ ที่ร้านบันเทิงซาวด์เนาะนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ เอาว่าพี่น้องสนใจตัวใดก็สามารถเบิ่งย้อนหลังแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดได้นะครับกับร้านบันเทิงซาวด์นะครับ หรือว่าเขามาชมที่ร้านนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ ห้า ห้า นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ ขอบคุณแล้วก็ ที่ติดตามนะครับ แล้วก็สอบสอบถามเข้ามาเนาะนะครับ จึงได้ก็ ให้พี่น้องโศกๆมันๆมีเวทีบ่ครับ เวทีมีสามห้องสองชั้นนะครับ ตอนนี้สามห้องสองชั้นขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท เป็นเวทีสามห้องชั้นเดียว ถ้าเป็นสองชั้นก็ หกพันห้าร้อย ครับ หกพันห้าร้อย นะครับ พี่น้องอยากได้เวทีสองชั้นมีคานมี เอ่อถ้าเสียวพร้อมไม่อัดก็ได้นะครับ มีหลายออปชันนะครับสำหรับเวทีเนาะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ จะพาพี่น้องชมสินค้าต่อกันแล้วกันนะครับหากมีสินค้าใหม่ๆเข้ามากะเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับบ่ว่าพี่น้อง เฟซบุ๊ค หรือว่าพี่น้องทาง YouTube นะครับ สนใจชิ้นใดก็แคปหน้าจอทักทายเข้ามานะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ